สวัสดีครับพีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมารีวิวพัดลมมือถือคุณภาพแบบไม่แพงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงกับงบหลักร้อยกับเจ้าตัว Black Shark FunCooler 3 Lite กับตัวพัดลมที่มีการดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็ support กับมือถือสามารถใช้งานกับมือถือได้ทุกรุ่นนะผมตัวนี้ ซึ่งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ตัวนี้ก็สามารถขยายออกมาผมเพื่อการใช้งานกับมือถือ ซึ่งพีทดลองในการใช้งานกับมือถือมา หรือว่าใช้จริงกับมือถือมาหลายรุ่นสามารถรองรับได้ผมตัวนี้ ซึ่งใช้งานโคตรง่าย เพียงแค่เสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปผมในช่อง Type C ตัวนี้ เครื่องก็จะทำงานสามารถ support หรือว่ารับไฟได้ 10 วัตต์ขึ้นไปนะผมตัวนี้สัพพีนะให้มาถือว่าดีมาก สามารถนำตัวสายชาร์จของมือถือนำมาใช้งานกับตัวนี้ผมได้เลย ซึ่งพีบอกเลยว่ามันสุดจริง ตัวนี้ผมมีฟังก์ชันในการใช้งานทั่วไป ถือว่าเพียงพอดีจริงครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบผมตัวนี้ แล้วก็พีรู้สึกว่าดีไซน์อ่ะมันสวยจริงผมตัวนี้ขยายได้ผมสูงสุดถึง 85 มิลลิเมตรนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสัพพีนะเป็นอะไรที่คุ้มจริงครับนี่ครับก็คือตัวนี้ผมเป็นแผ่นนะผมที่เอาไว้ทำความเย็นให้กับมือถือสับสาย gaming หรือว่าเล่นเกมหรือว่าตัดต่อวิดีโอตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ แล้วผมตัวนี้ไม่มีไฟผม RGB แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในการรองรับแอปไม่มีผมซึ่งคือมันเสียบแล้วมันก็ใช้งานเลยผมสับตัวนี้เน้นในการใช้งานง่ายนะครับผมนี่ครับผมซึ่งพีทำการใช้งานมาสับพีนะทดลองกับ Android หรือว่า iOS ก็ถือว่าในการระบายความร้อนถือว่าระบายความร้อนได้ดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้เพราะว่าผมตัวนี้มีขนาดใบพัดขนาดใหญ่ถึง 5 ใบครับผมตัวนี้บริเวณนี่ครับ 1 2 3 4 5 ซึ่งอันนี้คือดีมากเพราะผมมันสามารถทำความเย็นในการใช้งานเพียงเวลาผมตัวนี้ไล่ระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องภายใน 1 นาที หลังจากเราติดตั้งตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงกับความเร็วในการระบายความร้อนผมซึ่งพีชอบมากเพราะว่าน้ำหนักมันเบาแล้วก็พกพาง่ายใช้งานได้จริงนะครับผมกับเจ้าตัว Black Shark FunCooler 3 Lite นะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งสับพีนะคือมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเพราะว่าบางทีเนาะไฟ RGB มันอาจจะรบกวนสายตาของเราแต่ตอนนี้ทำงานเงียบมากเสียงคือว่าทำงานเงียบจริงครับผมพี่จะขอผมทำการใส่ดูเช่นพี่ผมใส่กับ iPhone เนี้ยเห็นไหมว่ามันสามารถใส่กับมือถือของเราได้อย่างง่ายดายมากครับผมตัวนี้แล้วก็ผมฟังก์ชันในการเช่นพี่ผมทำการนี่ครับผมเปิดเลยแค่เสียบครับผมไฟก็จะขึ้นบอกว่าเรากำลังเปิดเครื่องครับแล้วก็ตัวเครื่องกำลังทำงานเพียงแค่เรารอประมาณ 1 นาที ทำความเย็นของตัวเครื่องก็จะสามารถระบายความร้อนของตัวเครื่องออกมาได้ผมจากเดิมผมตัวนี้ผมเย็นเร็วมากคือ iPhone ของพี่อ่ะมันร้อนเมื่อกี้อ่ะผมเดี๋ยวผมยิงให้ดูครับผม นี่ครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันระบายความร้อนดีมากซึ่งอันนี้พี่เล่นเกมมาใหม่ๆครับผมความร้อนเกือบ30นะพอผมใช้นี่ไปอ่ะคือทำงานดีมากอ่ะรู้สึกว่ามันเจ๋งจริงใช้กับมือถือครับ โหอย่างเจ๋งอ่ะตัวนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พีชอบมากกับเจ้าตัวนี้หลังจากพีใช้งานมาทำให้พีรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะผมตัวนี้นี่ครับ ดูผมพีผมทำการเปิดไม่ถึงครับผม1นาทีความร้อนดูครับผมยิงให้ดูเลยดูครับ 15.2 องศาซึ่งบอกเลยว่าสุดเจ๋งจริงตัวนี้สับพีถือว่าสุดมากครับมาดูครับว่าทำความเย็นเปิดเครื่องมาประมาณ1นาทีครับผมจะเป็นไงบ้าง ดูครับ 2.9 องศาโห ตัว Black Shark ตัวนี้ทำความเย็นได้อย่างดีมากครับบอกเลยว่าสุดเจ๋งจริง อย่างว้าวอ่ะพีว้าวมากครับ โอ้โหสุดยอดนะผมสุดยอดคือเอาตรงนะมันใช้กับมือถือได้หลายรุ่นมากครับผมตัวนี้นะผมซึ่งความเย็นมันเย็นจริงนะเย็นแบบ โหมันเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ สุดยอดนะครับผมซึ่งนี้ก็สามารถใช้กับตัวมือถือขนาดใหญ่ก็ได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงแล้วผมดู คือมันสามารถ ทำความเย็นให้กับมือถือของเราได้อย่างเจ๋งจริงครับสัพพีนะถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้โหมันเย็นจริงๆนะเพื่อนๆนี่ครับ 1.5 แล้วองศาแล้วคือทำความเย็นได้อย่าง work มากและพัดลมก็เสียงเงียบผมแล้วก็ผมให้ดูนี่ปึ๊บ ครับมันใช้ง่ายกับมือถือทั่วไปผมแล้วก็ตัวหนีบนะถือว่า ทำการบ้านมาดีมากมันกางง่ายครับรู้สึกว่ากางแล้วมันนุ่มมือมากอะพี่ชอบ ครับผมปึ๊บ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันสุดเจ๋งจริงครับซึ่งพีเขาเล่นเกมตัวนี้มาผมประมาณนึงบอกเลยว่าตัวนี้ระบายความร้อนออกมาดีมากครับผมคือ the best มากกับงบหลักร้อยแต่คุณภาพให้มาเกินกับงบจริงกับเจ้าตัว Black Shark FunCooler 3 Lite ตัวนี้สับพีนะมอบให้เลยว่าเป็นตัว พัดลมระบายความร้อนที่กับมือถือที่บอกเลยว่าสุดยอดจริงครับผมตัวนี้ องค์ตรงนะใช้งานโคตรดีและพี่ครับผมใช้งานจริงครับผมระบายความร้อนบอกเลยว่ามันสุดจริงจริงครับผมสับตัวนี้นะผมนี่ happy มาก ระบายความร้อนง่ายมากครับแล้วก็จัดการพลังงานของตัวเครื่องถือว่าเพียงพอดีจริงครับพี่อะ happy ซึ่งพี่จะนำไปใช้งานตัวนี้เรื่อยๆครับให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้เจ๋งจริงกับตัว cooler ตัวนี้ผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นพัดลมที่พี่ happy มากครับผม นี่ โคตรเย็นอะคือมันเย็นจริงนะครับผมให้ดูเลย หัดพีเล่นเกมใหม่ๆครับผมดู 10-4 องศา คือทำมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดเจ๋งจริงครับสับพี่ผมซึ่งใครหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเราติดตามแฟนเพจอะ Facebook ของ Black Shark ถูกต้องไหมนะว่าให้ติดตามที่เพจ Black Shark Thailand ครับซึ่งเป็น Official Facebook Fan Page นะผมของ Black Shark Thailand นะครับผมตัวนี้ซึ่งติดตามหรือว่ารับชมโปรโมชั่นต่างๆที่ Facebook ของ Black Shark Thailand เลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่าได้ของแท้จากศูนย์ Thai 100% นะผมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อเนาะผมดูเลยว่ามันทำความเย็นแล้วความเย็นของตัวเครื่องอ่ะแผ่นตัวนี้มันเคลือบออกมาได้อย่างดีมากบางรุ่นน่ะมันจะมีตัวละอองน้ำออกมาเยอะนะผมตัวนี้แต่ตัวนี้บอกเลยว่าละอองน้ำออกมาน้อยมากถือว่าทำการบ้านมาดีมากสัปปีนะตัวนี้ถือว่าเพียงพอแม้จะไม่มีไฟ RGB หรือว่าปรับผ่านแอปไม่ได้สัปพีตัว Black Shark FunCooler 3 Lite ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงนะครับซึ่งก็ support ในการใช้งานกับมือถือทั่วไปได้อย่างเพียงพอและเจ๋งจริงครับผมสับเจ้าตัวนี้เนาะมองตรงนะสับพีนะถือว่าน่าใช้งานง่ายนะผมตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายเพียงพอต่อการใช้จริงผมสับตัวนี้นะนี่ครับผมพัดลมก็ถือว่าดีมากผมปิด เราปิดได้ผมตัวนี้เนาะนี่ครับก็ถือว่าสุดเจ๋งจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ